ถ้าใครอยากเรียนกวดวิชาหรือว่าเรียนพิเศษออนไลน์ให้ได้ผลดีที่สุดนะครับ ต้องดูคลิปนี้ครับผม Hello สวัสดีครับครูพี่เทมนะครับ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านด้วยที่กำลังดูคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูจะมาแนะนำครับเทคนิคการเลือกเรียนกวดวิชา หรือว่าเลือกเรียนพิเศษออนไลน์ครับให้ได้ผลหรือว่าประสิทธิภาพเนี่ยมากที่สุดเนาะเพราะว่าช่วงนี้ครับเกิดวิกฤตโควิดนะครับหลายๆคนก็ต้องหันมาเรียนออนไลน์หันมาเรียนกวดวิชาเรียนที่บ้านกันแล้วนะครับฉะนั้นสองข้อที่ครูจะมาแนะนำครับจะเป็นเทคนิคที่เลือกนะครับเลือกครูหรือว่าผู้ผู้สอนเนี่ย ให้ลูกของเราเนี่ยนะครับแล้วทำให้คุ้มกับเงินที่เสียไปเนาะหรือทำให้เกิดประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองเนาะเทคนิคข้อที่หนึ่งครับการที่เราจะเลือกครูหรือว่าเลือกอาจารย์ท่านไหนที่มาสอนลูกเราเนี่ยควรอย่างยิ่งเลยนะครับที่ให้ลูกเราเนี่ยเป็นคนเลือกเองครับเนาะเพราะลูกเราเป็นคนเรียนเนาะจริตของลูกเราครับกับครูเนี่ยจะต้องตรงกันนะครับงั้นคุณแม่อย่างเช่น คุณแม่อาจจะให้น้องๆเรียนฟิสิกส์ใช่ไหมครับคุณแม่ก็ list มาเลยครับว่ามีครูคนไหนบ้างนะครับที่สอนฟิสิกส์เนาะแล้วให้น้องเป็นคนเลือกเนาะว่าว่าคนไหนที่ลูกเราเนี่ยชอบที่สุดนะครับถึงแม้ว่าลูกอาจจะเลือกครูที่อาจจะไม่ได้สอนแบบโด่งดัง หรือว่าสอนเนื้อหาเข้มข้นเนาะแต่แน่นอนครับในเมื่อจริตของลูกของเรากับครูคนนั้นเนี่ยตรงกันแล้วการสื่อสารครับมันจะเกิดประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นแน่นอนนะครับเพราะว่าต่อให้ลูกของเราเนี่ยได้เรียนกับครูที่สอนเก่งแค่ไหนสอนสนุกสอนตลกมีเนื้อหาที่เข้มข้นมากแค่ไหนครับแต่ถ้าลูกของเราไม่ชอบแน่นอนว่ามันก็ไม่ได้เกิดประสิทธิภาพครับเราก็เสียเงินไปฟรีเนาะลูกของเราก็ไม่เกิดแรงบันดาลใจไม่เกิดความกระหายที่อยากจะเรียนนะครับงั้นขั้นตอนที่หนึ่งก็คือให้ลูกของเราเนี่ยเป็นคนเลือกครูผู้สอนเองครับซึ่งครูครูผู้สอนที่สอนอย่างมีประสิทธิภาพหรือว่าสอนดีๆเนี่ยก็เขาจะต้องมีคลิปการสอนของเขาครับดูดูใน YouTube ก็ได้นะครับฉะนั้นถ้าครูคนไหนที่ไม่ได้มีคลิปสอนหรือว่าไม่ได้มีคลิปในการตัวอย่างการสอนของเขาเนี่ยนะครับก็สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าก็อาจจะไม่ได้สอนดีหรือว่ามีประสิทธิภาพเนาะงั้นข้อที่หนึ่งก็คือให้ลูกของเราเป็นคนเลือกเองนะครับจริตของครูกับนักเรียนเนี่ยจะต้องตรงกันนะครับข้อที่สองครับจำเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับเพราะเพราะว่าพ่อแม่หรือผู้ปกครองบางท่านเนี่ยไปลงคอร์สเรียนในชั่วโมงที่เยอะมากเช่นเป็นร้อยชั่วโมงนะครับหรือเกือบเกือบร้อยชั่วโมงซึ่งมันเยอะเกินไปนะครับเพราะว่าการเรียนที่มันเกิดประสิทธิภาพเนี่ยนะครับจะต้องเป็นการเรียนที่ห้ามขาดเรียนเนาะต้องเป็นการเรียนที่ต่อเนื่องครับสม่ำเสมอถ้าเราขาดเรียนไปสักครั้งหนึ่งหรือว่าสองครั้งเนี่ยมันไม่สม่ำเสมอมันไม่ต่อเนื่องแล้วครับงั้นมันก็ไม่ทำให้เกิดประสิทธิภาพเนาะฉะนั้นควรเลือกลงเรียนคอร์สที่มันน้อยๆก่อนครับสิบ ยี่สิบ ชั่วโมงหรือเต็มที่ก็สามสิบชั่วโมงเนาะถ้าลูกของเรารู้สึกชอบและโอเคกับอาจารย์ท่านนี้รู้สึกกระหายที่จะและอยากจะเรียนแล้วก็ค่อยเลือกลงคอร์สที่มันเยอะขึ้นเนาะเยอะจำนวนชั่วโมงขึ้นแบบนี้ครับรับรองครับสองเทคนิคนี้ลองเอาไปใช้ดูเนาะและจะทำให้คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ บุตรหลานหรือว่าลูกๆของเราเนี่ยนะครับเกิดการ happy ในการที่จะเรียนพิเศษออนไลน์หรือว่ากวดวิชาอยู่ที่บ้านแน่นอนเนาะแล้วก็คุ้มกับเงินที่เสียไปนะครับนอกจากคุ้มแล้วยังได้รับความรู้แล้วก็มีประสิทธิภาพเอาไปใช้ได้จริงด้วยนะครับทุกคน happy ครับชีวิตครอบครัวก็มีความสุขเนาะโอเคเนาะถ้าชอบคลิปครูก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับแบ่งปันสิ่งดีให้กับคนที่คุณรักด้วยเนาะวันนี้ครูลาไปก่อนครับติดตามครูได้จากเพจนะครับว้าวคณิตมันโคตรง่ายครับครูครูพี่เทมรังสิวุฒิเนาะเราลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ